ใครจะคิดว่าที่นี่คือสถานที่เที่ยวในประเทศไทย สถานที่ที่ใครหลายๆคนก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าคล้ายกับนครเพตรา และที่นี่คือผาช่อจังหวัดเชียงใหม่ ที่แห่งนี้เป็นที่ที่เคยจมอยู่ใต้แม่น้ำปิงมานานถึงห้าล้านปี พร้อมไปตะลุยอาหารจานยักษ์กันที่ร้านโกบอนที่ไม่ว่าใครจะมากินก็ต้องจ่ายตังค์เพราะถ้ามึงไม่จ่าย เดี๋ยวเขาจะเรียกตำรวจมาลากหัวมึง
และตอนนี้เราก็มาอยู่ที่จุดชมวิวผาช่อนะครับ นี่ดูโอ้โห ดูไอ้นี่นี่ ขับเข้ามาไม่ได้จ่ายตังค์
เดี๋ยวลงไปจ่าย
อ๋อเดี๋ยวเราจะลงไปจ่ายตังค์แต่ไม่ใช่ตอนนี้เดี๋ยวตอนจบ เพราะว่า เราขึ้นมาแล้วมันไม่มีใครกวัก จุดที่หนึ่งรากไม้และกาลเวลาเฮ้ยที่ชื่อแม่ง ไม่เห็นเหมือนที่เราหาเลย ที่เราหามาไม่เห็นมีในนี้เลยเป็นทะ ไม่มีเลย เราหาอะไรมากันเนาะเมื่อวานนะ
จะบ้าตายรายวัน
ก็นี่ครับเราจะมีจุดจุดแวะทั้งหมดอยู่สิบเอ็ดจุดนะที่มีให้ดู อะไรเนี่ยอ๋อนี่ไงอันนี้ปรงป่า ไม่ไม่ได้ตรงอะไรกับที่ที่หามาเมื่อวานเลยไม่มีตรงเลย
ไม่มีตรงมันก็ตรง
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็เข้ามาที่อุทยานผาช่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเราก็กำลังจะเดินไปที่จุดหนึ่ง มีจุดชมวิวทั้งหมดอยู่สิบเอ็ดจุดนะฮะ ซึ่งเราต้องเดินไปที่ จุดแรกจากที่เราจอดรถเมื่อกี้ ประมาณ สองสามร้อยขั้น บันไดประมาณนั้นนะฮะเพราะว่า มันอยู่ด้านบนเราอยู่ตรงจุดชมวิวที่เราเดินเริ่มเดินลงมาน่ะอืม และนี่คือทางที่เราต้องไปแมว ไม่รู้ว่าซ้ายหรือขวาเดี๋ยวลงไปดูข้างล่างอีกที อ๋อเฮ้ยก็ไม่ได้
มันไม่ได้ไกล
อ๋อไม่มันแค่นี้เลย
เออ
ถ้าถ้าจากจุดชมวิวมันก็ประมาณสี่ร้อยเมตรและเอาตรงๆนะ ที่บอกว่าไม่ได้ไกลอะเพราะว่าตอนเนี้ยมันเป็นขาลง <laughs> มันยังเป็นทางลงถ้าเป็นทางขึ้นอะมันจะอีกเรื่อง ผาช่ออ้าว อ๋อผาช่อคือด้านขวา ส่วนลองจอดรถอ๋อ
อ่าที่เนี้ยมันมีที่มันมีที่จอดแบบให้คนแก่ไงก็ก็ที่เขาบอกว่าผู้สูงอายุอะที่เขาถามมึงอะ
นี่แหละ อ่า อืม เราจะบอกว่าผู้คนแก่ไม่ได้เราจะบอกว่ากระดูกกระเดี่ยวไม่ค่อยดี <laughs> หรือร่างกายไม่ค่อยพร้อม เนี่ยทุกคนแล้วก็ไอ้ ลานจอดรถสามมันจะอยู่แค่นี้ห่างจากประตูผาช่อคือตรงนี้เลยคือลงมาก็คือเจอทางเข้าผาช่อเลยแต่ของเราก็คือมันจะอยู่ข้างบนแล้วต้องเดินลงมาแค่นั้นแหละที่ต่างกันคือใครกระดูกกระเดี่ยวไม่ดีก็คือมาจอดลานจอดที่สามนะครับแต่เขาตรวจบัตรกันข้าง เหมือนเขาตรวจบัตรกันข้างบนเนาะ
ตรวจทุกที่อ่ะ จริงๆต้องซื้อข้างล่างเลย
เพราะ เออจริงๆก็ต้องซื้อบัตรข้างล่าง <laughs> แต่พอดีตอนเข้ามาเรา
ไม่เห็น
ไม่เห็นไม่เห็นเจ้าหน้าที่เราเราก็เลยพุ่งเข้ามาเลย
เจ้าหน้าที่
<laughs> นี่มา ฮึบ ตำนานแม่น้ำปิงขณะนี้ท่านกำลังอยู่ในโลกดึกดำบรรพ์ใต้น้ำ เอาใหม่ <laughs> ชึม ตำนานแม่น้ำปิงขณะนี้ท่านได้อยู่ในโลกดึกดำบรรพ์ใต้แม่น้ำปิงเมื่อห้าล้านปีที่แล้วไปดูกันดิว่าเป็นไงไป เออข้างล่างเป็นทางน้ำจริงด้วยเพิ่ม อ่ะนี่ทุกคน ทางเดินปกติที่เดินเข้านะ เห็นปะข้างล่างอ่ะ ถ้าจริงๆจะบอกว่าถ้าหน้าฝนก็ไม่ได้เพราะตอนนี้ก็หน้าฝนอยู่ คือ
ไม่มันเคยเป็นทางน้ำเก่าของแม่น้ำปิงมาก่อน ตอนนี้คุณมันไม่ไหลแล้ว
เล็กจัง <laughs> คือมัน มันอาจจะสูงจนถึงตรงนู้นเลยก็ได้เอาจริงๆอ่ะถ้าแม่น้ำปิงไงยุคก่อนนะนะ เฮ้ยเดี๋ยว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 ผิดทางปะวะ ทำไมเราสตาร์ทที่สิบเอ็ดอ่ะ
งั้นแสดงว่าสปาอุ้งเท้าคืออันแรกใช่ไหม
เอออ๋ออันนี้น่าจะเป็นทางกลับ ใช่ไปครับจุดที่หนึ่งสปาอุ้งเท้า ทางนู้นเลยทางนู้นไหนแล้วประประเด็นคือ มีทางเดินให้เดินนะแต่มาเดินทางน้ำ เออ อ่านี่ไงจุดหนึ่งอยู่นี่จริงด้วย เราเดินไปคนละทางเมื่อกี้โทษ เส้นทางศึกษาธรรมชาติผาช่อ นี่ครับผม สถานีที่หนึ่ง รากไม้และกาลเวลา
เมื่อกี้มึงบอกสถานีที่หนึ่งคืออุ้งเท้า
อันนั้นอ่านผิดทุกคน <laughs> ไม่รู้เหมือนกันมันคืออะไรตรงนั้น คืออ่ะ ในเมื่อ เรามาถึงตรงนี้แล้วก็อ่ะลองดูดิสปาอุ้งเท้า
สปามันต้องอยู่ในน้ำเปล่าวะ
ฮะ สถานีที่หนึ่งนะครับ รากไม้และกาลเวลาเป็นการเติบโตของรากไม้ในแต่ละยุคแต่ละสมัยแล้วก็เป็น ตะกงตะกอนต่างๆที่แม่น้ำปิงในเมื่อหลายล้านปีก่อนมันมาทับถมกันจนเกิดเป็นชั้นหินแบบนี้นะครับผม
หลังไทเก๊กเหรอ
<laughs> เห็นแล้วเห็นไหมเห็นเยอะ <laughs> ก็ เท่าที่ดูก็มีอยู่ รากเดียวกันในนี้เลยแล้วก็ มีให้ดูแค่รากเดียวด้วย <laughs> ไปทุกคน เรากำลังจะเดินไปต่อจุดที่สองนะ ซึ่งเราเจอละไอ้สปาอุ้งเท้าที่เราเกริ่นไว้ตอนแรก อ๋อ อันนี้นี่เอง แล้วขอเลย
แล้วแล้วที่มึงทำเมื่อกี้คืออะไร
แล้วแล้วแล้วคือเออ แล้วที่กูทำเมื่อกี้คืออะไรวะ ไม่แล้วไหนไหนมึงพูดเมื่อกี้ว่าสปาต้องอยู่ในน้ำ <laughs> ก็ไม่ได้อยู่ในน้ำนะเนี่ยทุกคนเจอละสปาอุ้งเท้า
อ่ะลองเดิน
นี่นะครับ เราจะมาลองเดินสปาอุ้งเท้ากันโอ้ยอุ๊ยอืมใส่รองเท้าดีกว่า <laughs> เอาเป็นว่าอ่าก็ตามร้านนวดนะครับร้อยบาทหนึ่งชั่วโมง ถนนคนเดินก็น่าจะมีให้พบเห็นกันบ่อย เพราะฉะนั้นก็ให้คนนวดดีกว่า <laughs> ถอดก็ได้อะลองอ่ะลองให้มันสุดสายอ่ะเราจะถอดรองเท้า แล้วก็เดินแบบนี้ไปจนสุดเส้นเลยนะครับทุกคน
มันไม่ได้เจ็บมาก
โอ๊ย ต้องถ้าถามว่าอยากให้ โอ้อยาก <laughs> อยากให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับ
วิ่ง
ทุกคนต้องไม่ว่าวิ่งเหี้ยเลยแหละไอ้สัตว์
กระโดดยองยอง กระโดดด้วยไหม
<laughs> ทุกคนต้องแบบ ยุบหนอ พองหนอ โอ้ยมันใช้ได้นะ ถ้ามันเหยียดช้าๆไอ้เหี้ยโคตรเจ็บเลย โอ้ยโอ้ยสิ้นสุดเส้นทางสปาเท้า แล้วเราก็มาเจอกับลานจอดรถทำไมอ่ะ <laughs> กูเดินผิดทางเหรอ
ใช่
เอ้าจบแล้วเหรอกูเจอสถานีเดียวเองนะเมื่อกี้
เราผิดทางคือเมื่อกี้
เราเดินผิด
มันจะมี
อ๋อ เมื่อกี้คือจุดที่หนึ่งเราถูกแล้ว แต่เราต้องเดินไปต่อ
มันจะมีสามแยกปะ
อ๋อ ไอทางน้ำไง ทางน้ำเรา
มันจะมีทางขึ้นข้างบนกับข้างล่าง
เออไอไอไอข้างบน ไอข้างบนคือทาง ไอทางปกติที่เราบอกมันคือทางไออะไรวะ
ถูกทางแล้วถูกทางแล้ว
ของสิบเอ็ด เออ โอเคเราเดินผิดทาง
อ่ะ ทำ challenge วิ่งนี่ครับ
กลับไปสปาเท้าใหม่นะครับ <laughs> ไปเราจะมาทำ challenge สปาตีนเอ้ย สปาเท้ากันจนถึงสุดนู่นเลยนะครับทุกคน กูลองไปอยู่เส้นชัยก่อน
อ่ะเดี๋ยวกูไปรอมาเลย
ได้ ไปดิอ้าวกล้องกูส่องมั่วเลย อุ๊ย โอ๊ย โอ๊ย อึอะ โอ้ย อ้าวโอ้ยโคตรเจ็บเลยสับ กล้องกูไปไหนแล้วไม่รู้เนี่ย อ้าว
อีกสักรอบ
รอบเหี้ยเลยแหละแม่งแค่ให้เดินขึ้นในวันนี้ก็เจ็บตายห่าแล้ว คือแม่งแค่เดินลงน้ำหนักก็เจ็บชิบหายแล้วโห
น้ำยอกต้องเอาน้ำบ่ง
โบ่งหน้ามึงอะ สถานีที่สองนะครับจะเกี่ยวกับ นี่ ลายของน้ำฝนที่กัดเซาะเข้าไปในผิวดินผ่านกาลเวลามาเป็นล้านปีจนเกิดลวดลายที่สวยงามตามธรรมชาติ แบบนี้เลยครับ ไอ้เหี้ยเราใช้เวลาหยุดต่อสถานีนานเกินไปนะจริงๆมัน
มันมีตั้งสิบเอ็ดสถานีอ่ะ
เออ ถึงเดี๋ยวมันก็จะวนกลับมาทางนี้เหมือนเดิมแก สถานีที่สี่ ทรายแป้งบริเวณผาช่อ โอ้ เออเชื่อแล้วว่าทรายแป้งขาวจั๊ว เขามีอันนี้กั้นด้วยอ่ะ กันคนเก็บแป้งอ่ะ พบได้แห่งเดียวในประเทศไทยเลยนะทุกคนโหไฮไลท์สีแดง สามารถพบได้แห่งเดียวในประเทศไทย <laughs> พูดเหมือนใครวะในโฆษณา ผาช่ออีกหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร แต่เราจะมาแวะจุดที่ห้าก่อนนั่นก็คือ มหัศจรรย์กำแพงทรายแป้งอ่า เมื่อกี้ไปเจอเขาเรียกว่าอะไรนะ อะไรอะไรทรายแป้งนะอ่านให้ฟังหน่อยดิ
ทรายแป้งบริเวณผาช่อ
อ๋อ จุดที่ผ่านมาเมื่อกี้เป็นทรายแป้งบริเวณผาช่อแต่ว่า สถานีที่ห้านี้ก็คือ กำแพงทรายแป้งเลย <laughs> คือเป็นกำแพงเลย
มันต่างอะไรกันวะ
เออมันต่าง ต่างกันตรงไหนอะ น่าจะติด <laughs> น่าจะแข็งกว่าปะเออ
แข็งกว่า
เป็นชั้นตะกอนที่เกิดจากตะกอนแม่น้ำสะสมตัวกัน ต่างช่วงเวลา อ๋อโอเคก็คือ
แข็งกว่า
ใช่คือจุดจุดที่สี่จะเป็นจุดที่สี่ที่ผ่านมาเมื่อกี้จะเป็นจะเป็นทรายแป้งที่มากับควะมากับความเร็วน้ำที่
เป็นทรายแบบชั้นอ่อน นิ่ง
นิ่งและคงตัวที่แบบเบามากๆส่วนกำแพง กำแพงทรายอ่ะ จะเป็น น้ำที่ไหลแรงขึ้นมานิดนึง
อืมอืมอืม
แค่นั้น ไอสัตว์เหนื่อย โอ้โห โคตรชัน หนึ่งสองสามสองสอง กูเห็นขาพ่อแล้ว
ฮะ
เห็นขาพ่อแล้ว ไม่แก้ให้กูด้วยนะ
เหนื่อยอยู่
ไป ไปต่อดิรออะไรโอ้ยขาอ่อน สถานีที่เจ็ด มะม่วงแมงวัน เจอแล้วมะม่วงหัวแมงวัน ที่ตอนนี้ ไม่ออกผล โถ่ย และนี่นะทุกคน ต้นที่เราตามหากัน ต้นมะม่วงหัวแมงวันไม้มีพิษ ไม่ใช่หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือรักหมูนะครับซึ่งสามารถเอาไปทำยาได้สรรพคุณก็จะมีดังนี้นั่นก็คือแก้ไอแก้ไข้แก้เสมหะแก้หอบแก้คัน ไม่แก้ปวดทำให้อาเจียนแล้วก็เป็นยาถ่ายชนิดรุนแรงเออยาระบายชั้นดี ตามหามานานเอาจริงๆนะทุกคนสรรพคุณแม่งมีถึงสิบแปดอย่างเลยแต่เรามาพูดแค่ นิดๆหน่อยๆจริงๆถ้าถ้าถ้าตัดเรื่องไอ้ อะไรอะ
กินแล้วออก
เออถ้าตัดเรื่องกินแล้วมันจะอาเจียนก็คือ เป็นยาครอบจักรวาล <laughs> กินแล้วแก้ทุกอย่าง กินแล้วแบบแก้ท้องผูกแก้ ถ้ามันคือมันทำให้ท้องเสียเนาะมันแบบเขาบอกว่ากินแล้วมันแบบขี้แตกรุนแรงอะ <laughs> ใช้คำว่ารุนแรงเลยนะเราจะไปสู่ผาช่อวงเล็บทางออกกันละ โอ้ย ปื้มมามุมนี้เห็นเป็นเสาเป็นแท่งเลยเนี่ย กูบอกเลยว่าหินหำตั้งก็สู้เฮียนี่ไม่ได้ <laughs> ดูดิ นี่นะครับทุกคน เสาโรมันผาช่อ นี่จริงๆมันก็เรียกอย่างนั้นนะเมื่อกี้ข้างล่างข้างล่างเขาเขียนว่าเสาโรมันแต่จริงๆไม่ใช่เสาโรมันจริงๆนะมันเกิดจาก การกัดเซาะของน้ำฝน และน้ำไหล <laughs> แต่ทำไมต้องไหลและเหลือเป็นแท่งแบบนี้ <laughs> ผาช่อความสูงสามสิบเมตรความกว้างหนึ่งร้อยเมตรนะครับโอ้ถึงแล้ว กำแพงไททัน <laughs> ซอซอแค่โย โอ้ขอเลยดูทุกคน ป้า เออคนในกำแพงมันรู้สึกงี้นี่เอง <laughs> แต่ก็ ไม่มีทางเป็นคนในใจเธอได้หรอก <laughs> โอเคครับทุกคน ตอนนี้เรากำลังจะกลับไป จุดชมวิวที่เดิมเพื่อไปพักผ่อนและกินลมชมวิวกันสักครู่หนึ่งก่อนที่เราจะไปที่ร้านโกบอล เจ้าเก่า <laughs> เพื่อไปกินข้าวขาหมู สามจุดห้า กิโลเมตร เมตรทำไมอ่ะ <laughs> ก็ อย่างที่ทุกคนรู้นะครับ เรา เริ่มมาจากจุดสูงแค่ไหน <laughs> ก็ต้องเดินขึ้นไปที่เดิมไม่ได้ โอ้ ขาหลัก เราทำ challenge เดินแบบไม่หยุดเออ ไปแล้วไปแล้ว เราเห็นประตูแล้วเราต้องรีบ <laughs> อ่ะประตูอยู่แค่นี้แล้ว เพื่อ พักหน่อย โอ้ โอเคครับทุกคนตอนนี้ <laughs> ตอนนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยครับการมาผาช่อ
แนะนำจอดลานสาม
ใช่แนะนำไปจอดที่ลานสาม อย่ามาจอดจุดชมวิวมันสูงตอนนี้ เราก็ จะลงไปจ่ายตังค่าเข้าเพราะเมื่อกี้ตอนเข้ามาเราไม่ได้จ่ายเขาแต่เขาบอกเขาใจดีหน่อยเขาบอกว่าให้เราไปเดินไปเดินชมก่อนได้แล้วก็เดี๋ยวค่อยลงไปจ่ายขากลับนะครับซึ่งตอนนี้เราก็กำลังจะไปจ่ายกันนะฮะ ไป และแล้วเราก็ และแล้วเราก็มาถึงที่นี่ <laughs> ที่จ่ายตังค์ มาแล้ว กลับมาแล้วครับ แต่เจ้าเลย นี่ครับทุกคนค่าเข้าก็ ผู้ใหญ่ยี่สิบ เด็กสิบบาทนะครับผมส่วน ชาวต่างชาติก็หนึ่งร้อยกับห้าสิบบาทนะฮะ อ๋อจริงๆมีค่าจอดรถจักรยานยนต์พวกนี้ด้วยนะค่าพาหนะ ก็คือจักรยาน ถ้าเป็นจักรยานแบบ bicycle อ่ะก็คือแบบปั่นขึ้นไปได้เลยฟรีแต่ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์หรือ รถเครื่อง อืมก็ซาบัต รถสี่ล้อหรือรถยนต์ก็สามสิบ ครับผม ประมาณนี้สำหรับค่าเข้าของอุทยาน แห่งชาติแม่วางครับ ไปแล้วก็ กลับเชียงใหม่กันเฮ้ยก็อยู่เชียงใหม่นี่หว่า กลับไป ไปสันสันกำแพงเพื่อไปร้านกับข้าวกัน และแล้วเราก็มาถึงร้านก๋วยเตี๋ยวเรือโกบอลนะครับ แต่ว่าเราสั่งขาหมู <laughs> ที่เป็นไซส์ เอ็กซ์ แอล นะครับ ใหญ่ที่สุด สามจุดห้า กิโล นี่ มาดูกันว่าเราจะกินหมดไหม <laughs> ครับ จานแบ่งอยู่นู่นครับ เอามา
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวกูกูช่วยกินไข่
ฮะ งั้นเดี๋ยวกูกินข้าวผักนะ ไอ้สัส
<laughs> ที่เหลือห่อกลับบ้าน
โอ้โหเขามีน้ำจิ้มมาให้ทั้งหมดสี่ถ้วย แล้วก็มีน้ำซุปมาอีกสี่ถ้วย
สี่ถ้วยแต่ก็ขอเพิ่มได้นะถ้าใครอยากจะเพิ่ม
อ่า ใช่ครับ <sighs> เอาไงดี
ไปเดินมาเหนื่อยๆจัดอะจัดได้ได้ได้อะจัดเดี๋ยวเดี๋ยว
จับเวลากันไหม จับเวลานะ จับเวลานะ เรามาจับเวลากันว่า
อ่ะ
เราจะกินสักกี่นาที
อ่ะ ไปเน็ตเน็ตใช้เท่าไหร่นะ
อืม
สี่
ไม่ถึงยี่สิบอ่ะ
ไปถึงยี่สิบคูณสิบเข้าไป
เพราะเราคือคนปกตินะ
พร้อมพร้อม
สาม สอง หนึ่ง ปิ้ว
อู้
วางไว้นี่แหละปะเริ่มจากอะไรดีวะเนี่ย <laughs> เยอะเกิน
แต่ร้านนี้ให้เยอะนะ
แล้วมึงโซ่หมดงั้นก่อนเลยเหรอ ไม่ไม่เหลือไว้กันเลี่ยนเลย
อืม สามร้อยยี่สิบเก้าบาทสำหรับจานนี้นะทุกคน
เรียกว่าจานเนี่ยถ้วย ลำ
มันมาเป็นลำอ่ะ <laughs> มาเป็น
โอ้โหน้ำข้างล่างแบบน้ำราดเน้นๆอ่ะ
น่าจะมีแบบพี่ครับขอปาก
อืม โอ้โหจะกินจะได้
ไม่ไม่ก็ตักไง
อ๋อ ปากมาตัก ผ่านไปแล้ว เป็นหนึ่งนาที ได้สองคำ อืม โอ้โหร้อน
อร่อยนะ
ร้อนร้อนร้อน อ๋อทำกินข้าวขาหมูไม่ค่อยใส่น้ำจิ้มนะแต่ที่นี่อร่อยเลย อืม โอ้ยซุปอร่อย
กูพูดเลยว่า
ซุปข้นมาก
ไม่ใช่ข้าวขาหมู
ข้าวอะไร
ข้าวต้มไม่ใช่
ข้าวต้มขาหมู
น้ำนี่ฉ่ำ
ฉ่ำหนึ่งโคตรฉ่ำ
ที่ต้องรีบกินนี่ไม่ใช่เลยนะแข่งกับเวลาแบตกล้องใกล้หมดละ
อืม อร่อย เดี๋ยวข้าวข้างล่างกลืนง่ายสุดละ
เออ
มันเข้าปากแล้วกลืนได้เลยอ่ะ นุ่มแบบ
นุ่มจริง
นุ่มทั้งข้าวทั้งหมูอ่ะ
แต่ไม่ได้เลี่ยนนะไม่ได้เลี่ยนในความคิด
ใช่ใช่ไม่เลี่ยนไม่เลี่ยนอ๋อ อ๋อ
ถือว่าเยอะ
เอามาทั้งขาเลยปะเนี่ย
รู้สึกว่าสองหรือสามป่ะ
อืม สองสามขา
เป็น walk in เท่านั้นนะทุกคนก็คือจองไม่ได้
อ๋อใช่
จองไม่ได้คือต้อง walk in เขาขาหมูนี่เขาทำวันละวันละนะเท่าไหร่นะสี่สิบวันละสี่สิบขา
วันไหนวันนั้นฮะ ไม่มีข้ามวัน
ก็น่าจะหมดก่อนแหละ
ก็จริง หายากนะร้านเปิดสิบโมงแต่ปิดสามครึ่ง
อืม
ปกติแบบ เปิดเก้าโมงปิดห้าโมงนะ
แต่คนเยอะนะคนโคตรเยอะ
ร้านทั่วไปนะ คนเยอะครับที่นั่งกว้างมีมีให้เลือกแบบ private สุดๆใคร intro วง introvert เนี่ยมานั่งอย่างเราได้เลยอันนี้คือแบบสุดขอบอะมีเป็ดด้วย
อืม อยากอยากอยาก introvert สุดไปนั่ง
นั่งกินกับเป็ดไม่ใช่
จริงๆนี่ถ้าถ้าถ้าเขาบอกแบบมีข้าวหน้าเป็ดแบบขนาดใหญ่นี่
มีเป็น หันมาเจอตัวนี้เลยนะ ใช่แน่ๆ
พี่ไอตัวเมื่อวานค่ะ
มันใช่ใช่ไหมพี่มันเมื่อวานผมเห็นอยู่ห้าตัวมันตอนนี้เหลือสี่เอ๊ะไม่ใช่
อืม
ไม่เคยเห็นไวมาขนาดนี้มาก่อน
แต่มึงลองคิดถ้ามึงสั่งก๋วยเตี๋ยว
ร้อน มันจะซูซาซูซาน
ไม่ได้ทำอะไรสักอย่าง
เอาไว้ทุกคนลดไปประมาณหนึ่งส่วนสี่ละถึงมันจะเหมือนโจ๊กไปหน่อย
เออ
จานจานเรา
ขอให้น้ำมาชม
ฉ่ำจริง ไม่ผ่านไปแล้วห้านาทีนะทุกคน
และแล้วก็หมดแล้ว
จัดทิ้งไปเลยและนี่ก็คือช่วงอ้วนผอมจอมซน
ไม่ใช่กล้วยหอมนะ
อืมอ้วนผอมจอมซน
นายคิดเหมือนฉันคิดไหมบีหนึ่ง
ฉันก็คิดเหมือนกันนะบีสองได้เวลาอาหารเช้าแล้ว
ได้เวลาอาหารเช้าแล้
หาหาอะไรทำไปเรื่อย
ว
นักกินก็ไม่ใช่มาแข่งกินกับเขาโอ้ยตายห่า
อืม
ตอนนี้ข้าวข้าวเหลือน้อยกว่าหมูแล้วสัส
เออ
แม่งซวบข้าวกันก่อนเลย หมูหมูเหลือแบบยังเยอะ ครึ่งหนึ่งแล้วอ๋อครึ่งหนึ่งแล้วถ้าสปีดยังไม่ตกนะ
อืม อืม
ต้องซดซุปอัดอัดอัดเข้าไปก่อน เอาตรงๆนะ ถ้าสมมติมึงบอกมีถ่ายอะไรต่อไม่ไหว
หายไม่ได้
ไอ้สัส ทำไม เมื่อเช้าเมื่อเช้าเพื่อนบอกให้ผมอะไรนะ มากินก่อนแล้วค่อยไปถ่าย
กินก่อน
จะบ้าหรือไง
กลัวร้านจะปิดไง
บอกเลย อืมโหแต่ตอนนี้
ใช่ไหม
เป็นยาหลุดไปครึ่งตัวแล้วนะ
จริงๆอะถ้าไม่รีบกินอะมันกินได้เรื่อยๆไป
ใช่ แต่แบตจะหมดอะ
อืม
เชี่ยไม่คิดว่าจะทำได้ เชี่ยมันมันไวมาก ผมมันลงไวมาก
พุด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 
หลักๆคือไม่คิดว่าข้าวจะเหลือน้อยกว่าหมู ตักแดกในนี้เลยก็ได้นะเหลือประมาณจานนึงละ
อืม
อ่ะ จานที่ มาดูกันว่าผมกับปื้มใครจะหมดก่อนกัน
อี๋
โอ้โห ปื้มมีมากกว่าผมประมาณสี่เท่าในจานนั้นอะจานผมเหลืออยู่แค่เนี้ย
อืม
ปื้มมีมากกว่าผมประมาณสี่เท่าถึงห้าเท่าอ่ะ คือได้เห็นผมกินต่อคือ หลังจากคำเนี้ยมันคือฝืนละ คือฝืนยัดเข้าไปละ ลองทุกสูตรที่นักกินจุทำ ไม่ว่าจะการยืดตัวหรือออกกำลังกาย หรือการกระแทก
เข้าไปให้ใส่
หรือการไล่เป็ดอ่ะ
อืม
ไม่น่าเกี่ยวเฮ้ยมีแมวด้วยเนี่ยไหลไปเรื่อยเลยพออิ่มอ่ะ แค่มึงยัดเข้าไปได้ยังไงวะนะ ท้องกูโหเหี้ย
ลอยเลย
แมวดิ กูอ้วกแน่เลย ขึ้นคอแล้วอ่ะ น้ำได้อยู่วะ ซุปซุปมาซุปมา ซุปมาซุปมา ตัดจบตัดจบ ลืมคุบดับเลย
เครียดอ่ะ มึงไม่กดสิบเจ็ดไปเลยนะ
อดปากแล้ว นี่โอนเพิ่ม สิบหกห้าศูนย์สิบหก
กินให้มัน
โอ้ยแต่จังหวะสุดท้ายเมื่อกี้ ตอนที่กิน ขาหมูคำสุดท้ายเข้าไปอะ
ไข่
ตักอันนี้ยัดเข้าไปอะโหความเลี่ยนหายไปเลย
โอ้ยแต่มันหาย
หายแบบหายไปเลย
โอเคทุกคนก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะฮะเราก็กินไปแล้วนะฮะก็
ภูมิใจที่สุดในชีวิต
ใครอยาก <laughs> ใครอยากจะมาลองก็มาลองได้นะฮะในเชียงใหม่สันทรายเนาะ
สันกำแพง
อ๋อ สันกำแพงเหรอ
สันกำแพง
อืม
คลิปหน้าเราจะพาทุกคนไปเที่ยวถ้ำที่มีหินงอกหินย้อยรูปฤาษีและช้าง ที่มีความใหญ่โตที่สุดในลำพูน เปิดประสบการณ์แสบจมูกกันที่ถ้ำผาเวียงจังหวัดลำพูน
โอ้โห
พร้อมไปเติมพลังด้วยการตะลุยกินของหวานที่เขาว่ากันว่าอร่อยที่สุดในเมืองมนุษย์ แล้วเจอกัน